สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดธรรมามูล จังหวัดชัยนาทนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ด้านข้างวัดนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ขอพรหลวงพ่อธรรมจักรกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในวิหารหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ อันนี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อยู่ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ให้เราได้ทำบุญบูชาเอาทองไปปิด ที่วิหารนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วครับ แล้วเราจะไป ที่วิหารหลวงพ่อธรรมจักรกันเลยครับ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับ ซึ่งหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามก็นับถือมากนะครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็มา สักการะบูชา ที่นี่ครับ เข้าไปในวิหารกันเลยครับ ก็มีคนมาปิดทอง ขอพรเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาส วัดธรรมามูลวรวิหารวันที่เก้าสิงหาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครับตอนนี้เราก็ออกมาจากวิหารหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเดี๋ยวเราจะไป ด้านหลังครับไปดูเจดีย์แปดร้อยปีอะครับ ก็ก็มีระฆังเรียงรายอยู่เยอะมากนะครับตรงทางไปเจดีย์ครับ อันนี้ก็เป็น เจดีย์เก่าอะครับ ที่ยอดเจดีย์ หักพังลงมาแล้วนะครับ ก็ตั้งแปดร้อยปีครับก็คงจะไม่สมบูรณ์หรอกครับ เขาก็ไม่ได้บูรณะไว้ให้ยอดเหมือนเดิมครับ ก็เป็นเจดีย์อยู่ด้านหลังหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ก็หลวงพ่อธรรมจักรก็น่าจะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับ เจดีย์ครับ ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยปีแน่นอนครับ ก็ต้องอยู่คู่กันมาครับนะครับอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังวิหารหลวงพ่อธรรมจักรเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ